เดี๋ยวจะหาว่าเราโม้ทำรีวิวอะทำไม่ถึงขอร้อง
ดูความเนียนดูความเนียนหยุดก่อนหยุดก่อนมาพูดไปขายไปนั่นทำยังไง
แป้งอีฟอะกามัวแมท พี เอ บวกบวกบวก
เออ
ของแท้อีฟอะไม่ได้เพิ่งมาทำแป้งนะ
เออ เออ
เราอะทำแป้งมานานมากแล้ว
บอกเขาไปว่าเรากันน้ำได้จริงไหมพ่อ
ที่กูมาจะให้เขารู้ไปเลยว่ากันได้หรือไม่ได้อะทำแป้งทั้งทีต้องทำให้ถึง
เออ เออน้ำมา เออรีวิวทั้งทีอะต้องรีวิวจริงๆ
อืมใครเอาน้ำปลามาฉีดปากกูว่าเค็มใช่ไหม น้ำเท่าไหร่อ่ะก็ไม่กลัวนี่เราจำลองให้เห็นนะว่าถ้าทุกคนออกไปเผชิญกับน้ำในสงกรานต์แล้วแป้งอ่ะจะเอาอยู่อยู่ไหม
กันยัง
พี่จิงน้ำพี่จิงเค็มจัดเลยนะพ่อพูดจริง
ระหว่างข้างที่ไม่ทา และข้างที่ทาค่ะว้ากันน้ำได้จริงไหมพ่อ
กันน้ำได้จริงไม่จริงไม่รู้
ตอบเอาน้ำมา
ตอบมา แค่นี้
เออเออ
ไม่ได้เรียกว่าทดลอง
เออเขาเรียกว่าอะไร
แค่นี้เขาเรียกว่าน้ำลายขออีกแป้งอีฟกับหัวแบบยังไงก็ไม่กลัวน้ำ
เออ เออ
ไม่มีหลุดไม่มีล็อกไม่อุดตันสงกรานต์นี้แป้งไม่หลุดแน่นอน
ไม่เชื่ออีก โอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อว่ากันได้จริง
โอ้
ไม่เชื่อยังไม่เชื่อไม่เห็นนะ
ย โอ้ย ไม่ต้องห่วงไอ้ต๊อบ
โอ้ย
อย่าอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวขออีกมาแรงกว่านี้แรงอีกแรงให้ได้หนักกว่านี้ ยังไงนี่คือ basic basic ออกไปเจอน้ำหนักกว่านี้ กูว่านะ ไอ้ต๊อบ
อะไรพี่
หางานใหม่ไหม ไปไหมตอนเนี้ย น้ำขึ้นสมองกูไปหมดแล้ว
ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมโอ้
นี่อยู่
นี่ดูหน้าดิฉันนี่นี่ก็ครึ่งหน้าและผัวและเมียดูนี่ระหว่างข้างที่ไม่ทาและข้างที่ทาเห็นป่ะเพราะฉะนั้นแป้งอีฟนะคะผสมรองพื้นได้แล้วไม่ต้องทารองพื้นนะคะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยสงกรานต์นี้ต้องจัดแล้วนะคะทุกคนลดทันทีสามร้อยบาทจากหกร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นใครสนใจซื้อที่ไหน
เออ
ซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟ
โอ้กูเหนื่อย
ทั่วโลก
เออเราไม่ขายปลีกกับตัวแทนเขาหาตะกร้าไม่เจอซื้อที่ไหน
ฮะ กูเบลอร์ไปหมดแล้วเมื่อกี้กูโดนน้ำหนักมากเลย ฮะค้นหาที่ตัวแทนอีฟซื้อได้ที่ตัวแทนอีฟทั่วโลก
นะคะ เออเจอตะกร้าตัวแทนที่ไหนซื้อที่นั่นเลยจ้า
พอแล้วมั้งกูว่าขายแป้งเนี่ยเลิกสักทีเถอะหูกูจะหนวกอยู่แล้ว
ไปขายบูเตอร์ไป
รู้งี้นะ กูไม่ทำให้ของมันต้องทดลองเองหรอก จริง
มามามาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
พูดไปเยอะด้วยว่าทดลองเท่าเองเท่านั้นทดลองเองเท่านั้นให้คนอื่นทดลองบ้างก็ได้
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อว่ากันน้ำได้จริงไม่เชื่อ
พอแล้ว